สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้นะคะพบกับพี่ขวัญนะคะ รอบ 17 นาฬิกาเซลล์ขวัญวันนี้มาดูแลลูกค้าในกลุ่มรถใช้แนวครอบครัวนะคะ บอกเลยว่ารถที่ท่านมองอยู่หายากในประเทศไทย คนไทยเรียกร้องกันเยอะ คนไทยเรียกหากันเยอะ เป็นที่นิยมของคนไทยและในท้องตลาดเมืองไทยมีน้อยมาก ลอง search ขึ้นไปเลยค่ะ มีไม่กี่คันในประเทศไทยนะคะ วันนี้พี่ขวัญเอาปี 14 นะคะ เป็น Minor Change แล้วนะคะ ตัวนี้จะมีปีโฉม 12 นะ อีกโฉมหนึ่งนะ ของพี่ขวัญเป็นปี 14 Minor Change แล้วนะคะ ของพี่ขวัญวันนี้เอาปี 14 มาในราคาปี 13 519,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะ ว่า Honda Freed คันนี้ได้อะไรมาบ้างที่พี่ขวัญบอกนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าโฉมด้านหน้านะคะ ไฟดวงใหญ่ค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะของเขา แล้วก็มีไฟตัดหมอกเพิ่มวิสัยทัศน์เวลาฝนตกฟ้าร้องนะคะริ้วรอยตัวรถไม่มีค่ะ ตามด้วยล้อแม็กอลอยสวยๆขอบ 15 ยางใหม่ๆ โอ้โห ปี 20 เลยนะคะ ยางปี 20 เลยนะคะ ลูกค้ามาตามด้วยกระจกมองข้าง มีไฟแล้วมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาจากโรงงานตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะ รีโมทของเขา นะคะ จะใช้งานเปิดล็อกและเปิดประตูสไลด์ได้สองฝั่งเลยนะคะ แค่กดปุ่มนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าถือว่าโอเคมากๆ ด้านในของตัวรถนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะมา present ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเขาสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราจะไปด้านนู้นเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ชุดแต่งมีขาดไม่ได้เลย ถ้าเป็น Honda Freed ขาดไม่ได้เลย สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ประตูด้านหลังของเขานะคะ ถ้าขาดตัวนี้ถือว่าแปลก มีเซ็นเซอร์ safety 2 จุด แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วย ประตูหลังของเขาเป็นโครเมียมรุ่นใหญ่ บานใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาดึงง่าย ขึ้นไปปุ๊บ สไตล์ของเขาจะแนว Fortuner นะคะ ก็คือสามารถพับเบาะขึ้นได้ ที่จริงเราเอาเบาะลงได้ ลงเบาะได้เลยนะคะ แนวสไตล์ของเขาจะแนว SUV เล็กๆ SUV เล็กๆนะคะ ถ้าด้านหลังเราไม่ใช้เราก็พับเบาะขึ้นไปเก็บ จุดเด่นของเขาที่แตกต่างจากรถตัวอื่นก็คือแอร์ราวนะ แอร์นู่นนะคะ ซูมให้พี่ขวัญหน่อย นี่คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากๆเลย ช่วงหลังของเขานะคะ ถือว่าสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวรอบขอบยางประตูนะคะ หรือกระดูกกูหรือว่ารางน้ำของเขาถือว่า โอเค สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีเก็บบ้างเป็นบางชิ้น แต่ไม่มีเก็บอุบัติเหตุอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันบ้าง ด้านในของเบาะนะคะ จะมีตัวพยุง ตัวพยุงก็คือตัวจับนั่นแหละ เหมาะกับคนอ้วน คนขึ้นลงไม่สะดวกแขนขาไม่สะดวก นี่คือตัวพยุง พยุงลุกพยุงเดินนะคะ ออปชั่นเขาค่อนข้างเยอะนะคะ มีตัวล็อกเด็กด้วยนะคะ มี ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะลูกค้าเบาะไม่มีชำรุดนี่คือเบาะปี 2014 นะคะฟองน้ำไม่มียุบตัวนะคะไม่มีแตกและที่แน่ๆข้อดีของ Honda Freed คือการนั่งคุณจะตัวอ้วนคุณจะตัวใหญ่คุณสบายเพราะว่าเบาะแยกทางกันเวลาวางแขนถือว่าไม่ยากและข้อดีของรถคันนี้คือคุณไม่ต้องพับเบาะในการเดินเข้าข้างหลัง มีช่องทางเดินตรงนี้เลยพี่ขวัญไม่ได้พับเบาะลงให้ดูนะเนี่ยค่ะ ไม่ต้องพับเบาะนะคะเดี๋ยวเรา ไปดูด้านหน้ากันว่าออปชั่นด้านหน้ามีตรงไหนบ้างเบาะตัวนี้นะคะสามารถปรับได้6ทิศทางนะคะไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังด้านข้างยกเบาะ ได้ถึง6ทิศทางพวงมาลัยได้แค่2ทิศทางไม่สามารถโยกขึ้นโยกมาหาตัวเราได้โอ้ น้องตากล้องดู พรมกระดุมหรูมากพรมกระดุมรอบคันเลยช่องแอร์เขาจะอยู่ตรงที่วางแก้วช่วยอะไรรู้ไหม ช่วยให้น้ำกาแฟเราที่ซื้อมาหรือช่วยให้ อันนี้คือการออกแบบเลยนะเทคนิคเขาเลยนะ เพื่อไม่ให้แก้วเราอะละลายไว เนี่ยค่ะโอ้โหแล้วมาด้านนี้ค่ะลูกค้า ที่วางอันนี้อาจจะเป็นนามบัตรเนาะ นามบัตรวางของนะคะแล้วก็ส่วน ตัวคอนโซลตรงนี้ เป็นการปรับอุณหภูมิ auto เลยนะคะ auto เลยด้านล่างก็จะมีตัวชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ1จุดนะคะก็จะมีเก๊ะใส่แก้วเห็นไหมคะเดี๋ยวพี่ขวัญพาไปดูด้านหน้านะคะว่า มันเป็นยังไงบ้างมันสวยแค่ไหนนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่อง VTEC แล้วเดี๋ยวพี่ขวัญแจ้งนิดนึงเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์นิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมมันจะอยู่ในเครื่องของ Honda Jazz อยู่ในเครื่องยนต์ของ Honda พวก City จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวแต่ตัวนี้เป็น118แรงม้าโครงสร้างถือว่าโอเคนะคะลูกค้า ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะคะฝากระโปรงไม่มีเปลี่ยนนะจ๊ะวันนี้พี่ขวัญขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ